ตลาดกุ้งก้ามแดงที่เชียงใหม่คึกคัก ผู้คนนิยมหันมาเลี้ยงกันจำนวนมาก ผลิตไม่เพียงพอต่อผู้บริโภค
ตลาดนัดค้ากุ้งสวยงามวันศุกร์เชียงใหม่คึกคักค่ะ ประชาชนนักศึกษาแห่ซื้อไปเลี้ยง สร้างความเพลิดเพลินสร้างรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าวันละนับแสนบาท ขณะที่กำลังผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภค ตลาดค้ากุ้งสวยงามตลาดนัดคำเที่ยงวันศุกร์ในตัวเมืองเชียงใหม่คึกคักไปด้วยบรรดากลุ่มวัยรุ่นและนักศึกษา รวมทั้งประชาชนทั่วไปที่มาเลือกซื้อกุ้งก้ามแดงและกุ้งสีสวยงาม เพื่อนำไปเลี้ยงสร้างความเพลิดเพลินในบ้านพักหรือหอพัก รวมทั้งซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กุ้ง ไปเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์ขายทำให้พ่อค้าแม่ค้าแต่ละรายที่นำกุ้งมาวางขาย มีไม่พอต่อความต้องการของลูกค้ามีทั้งกุ้งขนาด สี่ นิ้วขึ้นไปราคาตัวละ สามร้อย บาท ไปจนถึงราคา แปดร้อย บาท ส่วนตัวเล็กราคาตัวละ สามสิบถึงหนึ่งร้อย บาท นอกจากนั้นอุปกรณ์ในการเลี้ยงกุ้งสวยงามก็ยังขายดี ทั้งหลอดไฟส่องสว่างในตู้เลี้ยง อุปกรณ์ซ่อนตัว ตู้กระจก เครื่องออกซิเจน อาหารกุ้งรวมไปถึงสาหร่าย ที่ชาวบ้านเก็บมาจากแหล่งน้ำจืดนำมาวางขาย ราคากิโลกรัมละ สามสิบห้า บาทจนหมดอย่างรวดเร็ว ส่วนใหญ่ซื้อไปให้กุ้งอาศัยซ่อนตัวในบ่อเลี้ยง หรือเป็นอาหารให้กุ้ง นายศิโรจน์กุยแก้วอายุ สามสิบหก ปี ซึ่งอยู่ในกลุ่มผู้เพาะเลี้ยงกุ้งสีสวยงามได้กล่าวว่า ได้รวมตัวกันนำกุ้งก้ามแดงหรือกุ้งสวยงาม มาวางขายที่ตลาดคำเที่ยง เพื่อกระจายรายได้ให้กับกลุ่มคนเลี้ยง เริ่มแรกมีเพียงไม่กี่ราย ขณะนี้มีจำนวนสมาชิกในกลุ่มมากกว่า หนึ่งหมื่น ราย ที่นิยมเพาะเลี้ยงกุ้งสวยงามและตลาดนัดคำเที่ยง จะมีการขายทุกวันศุกร์ตั้งแต่ สี่โมงเย็นไปจนถึง สี่ทุ่ม สร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาททั้งนี้เชื่อว่าจะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็นการสร้างรายได้และกระจายรายได้ให้กับคนเลี้ยง และขยายกลุ่มคนเลี้ยงให้เพิ่มมากขึ้น เนื่องจากปัจจุบันยังผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการ ส่งให้กับร้านอาหารและภัตตาคารในโรงแรม ทำให้ตลาดกุ้งก้ามแดงและกุ้งสวยงามยังคงสดใสค่ะ